สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับวันนี้ผมจะมาทำไก่อบปี๊บนะครับเดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรก เราก็มาตัดปี๊บเราก่อนเลยนะครับ พอเราตัดปี๊บ พอเราตัดตูดปี๊บขาดออกได้แบบนี้แล้ว แล้วก็ตีลดความคมหน่อยนะครับ พอเราทำได้แบบนี้แล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดเลยนะครับ พอเราตัดปี๊บเสร็จแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาหมักไก่กันเลยนะครับอุปกรณ์ผมก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย ซีอิ๊วขาว ซอสหอย รสดีผงชูรสนะครับ เราก็มาตำส่วนผสมกันเลย เราใส่พริกไทยลงไปก่อนนะครับ พอพริกไทยเราละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลย พอเราตำกระเทียมละเอียดแล้วนะครับเราก็ใส่รากผักชีลงไปเลย แล้วตำส่วนผสมเราให้ละเอียดนะครับ พอเราตำส่วนผสมแหลกละเอียดดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาหมักไก่กันเลย เราก็ใส่ซอสหอยลงไปนะครับ ซีอิ๊วขาว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ รสดี แล้วก็ส่วน รสดี แล้วก็คนให้เข้ากันกับเครื่อง ที่เราตำแหลกไว้ พอเราหมักไก่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทิ้งไก่ที่เราหมักไว้ ห้านาที พอครบห้านาที เราก็นำขวดน้ำ มาหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ครึ่งขวด ทีนี้เราก็ทิ้งไก่ไปเลยนะครับ พอเราครบห้านาทีแล้วเราก็เตรียมขวดมาหนึ่งขวดนะครับเป็นขวดแก้ว เราใส่น้ำเข้าไปในขวด ครึ่งขวด พออุปกรณ์เราครบแบบนี้แล้ว เราก็เอาไก่เรา เสียบเข้าไปในขวดแบบนี้เลย พอเราเสียบได้แบบนี้ พอเสร็จได้แบบนี้แล้วทีนี้ เราก็เอาไปอบปี๊บกันเลยครับ เราก็เตรียมหม้อมานะครับเราก็เติมน้ำเข้าไปในหม้อเราเกือบครึ่งหม้อนะครับ พอเราเติมน้ำได้แบบนี้แล้ว เราก็วางมันไป บนเตาถ่านเราแบบนี้เลย พอเราวางได้แบบนี้ เราก็เอาไก่เรา ใส่ลงไปที่หม้อแบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้ว ปี๊บ ที่ผมตักไว้ตอนแรก แล้วผมก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เอาปี๊บเราครอบเข้าไป ที่ตัวไก่เราเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ สี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ ไก่อบปี๊บผมก็ครบสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูตัวไก่กันเลยนะครับว่าตัวไก่เราสุกหรือยังเหลืองเยอะไหม เราก็มาดูกันเลยนะครับ ว้าว สุกกำลังได้ที่เลยนะครับ สี่สิบนาที ว้าว น่ากินมากๆเลยนะครับ ทีนี้ไก่เราก็มาหั่นใส่จานได้เลยนะครับ ไก่ผมก็สุก กำลังดีเลยนะครับ เราก็จิ้มน้ำจิ้ม กินแบบแซ่บๆเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ